ก็ต้องกราบ
Chegou a hora,
สวัสดีน้องๆเด็กไทย ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง
solta o som.
BreeS Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับ
Chegou a hora, solta o som.
ในส่วนคลิปนี้นะครับ GM ก็ยืนยันมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับนะครับตัวละครโมโคร่าง2ฟรีๆนั่นเองนะครับมาพร้อมกับ
Chegou a hora,
ท่าทางนะครับถาวรกันยกเซิร์ฟเลยนะครับแล้วก็จะมีของฟรีอีกเยอะแยะมากมายวันนี้พี่จะมาอัปเดตให้ฟังกันนะครับจะ
solta o som.
สอนรับแบบละเอียดกัน
Chegou a hora,
เลยนะครับก็คือตอนนี้เนี่ย
solta o som.
GM ได้ยืนยันมาแบบ 100% เรียบร้อยแล้วนะครับกิจกรรมเนี่ยจะเปิดวันไหนนะครับรับอะไรฟรีบ้างนั่นเองนะครับก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับแล้วก็คลิป นี้เนี่ยนะครับพี่
Chegou a hora,
ขอนะครับ
solta o som.
8,000 ไลค์นะครับถ้าถึงพี่แจกบัตร Garena ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับใครที่อยากได้บัตร Garena อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่วย กันด้วยนะครับผมเนาะ โอเคทีนี้มาเดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาสดๆร้อนๆกันก่อนเลยนะครับก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับเป็นชุดพี่ตูนนั่นเองนะครับทั้งขาวทั้งดำเลยกับไม้สุ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่นะครับกดเข้าไปเลยก็จะเป็นกล่องนะครับนี่นะครับเป็นกล่องตัวนี้เลยนะครับผมก็จะมีชุดสีขาวนะครับนี่เป็นไงโคตรเท่นะครับแล้วก็จะมี
Solta o som.
สีดำนะครับนี่เป็นไง แจ่มนะครับแล้วก็จะมีชุดผู้หญิงด้วยนะครับนี่นะครับผม มีทั้งหมดเนี่ย4ชุดนะครับแล้วก็จะมีของรางวัลอื่นๆเยอะแยะมากมายรวมถึงโทเค็นกันด้วยนะครับผมใครที่ดวงไม่ดีเนี่ย สุ่มได้โทเค็นก็เอามาแลกได้เลยนะครับนี่ตามนี้นะครับผมนี่ก็จะมีทั้งชุดนะครับผู้ชายผู้หญิงนั่นเองนะครับประมาณนี้สำหรับกิจกรรมที่ อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับใครที่อยากได้ชุดพี่ตูนเนี่ยก็มาสุ่มกันดูนะครับหมดกี่เพชรกี่เพชรก็อย่าลืมบอกพี่กันด้วยนะครับผมแล้วก็ อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับก็คือผึกแก้วนะครับแห่งกาลเวลานะครับสามารถแลกได้แล้วนะครับผมตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยสำหรับกิจกรรมนี้ก็อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งก็จะเป็น skin ปืน MP5 ลาวานั่นเองนะครับใครที่อยากได้ก็อย่าลืมเข้ามาสุ่มกันด้วยนะพี่จัดไปแล้วนะครับ 2,800 เลยนะครับโคตรสุดนะครับสำหรับกิจกรรมตู้สุ่ม EVO ใหม่นั่นเองนะครับแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งที่พลาดไม่ได้เหมือนกันนะครับนี่นะครับอยู่ในส่วนกิจกรรม 4v4 ชิงแชมป์นั่นเองนะครับแข่งขันกันวันนี้เลยนะครับเวลา 2 ทุ่มนั่นเองนะครับใครที่ยังไม่มีทีมนะครับกำลังหาตรงหาตี้อยู่ก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผมนะนี่ทีมพี่ก็เป็นทีมตัวตึงโคราชโนหนึ่งนะครับผมน่าจะลงแข่งเหมือนกันนะเพราะว่าพี่หาตั๋วไว้ละนะครับนี่นะครับพี่มีคูปองอยู่1ใบนะครับนี่ยังไงก็แข่งแน่นอนสำหรับค่ำนี้นะครับบอกเลยรอชมรอเชียร์กันได้เลยนะครับไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะครับก็รอชมรอเชียร์กันนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่พาไปดูกันดีกว่าสำหรับกิจกรรมโมโคเนี่ยรับตัวละครฟรีๆถาวรยังไงนะครับท่าทางฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟกันยังไงไปเราไปดูกันเลยนะครับผม โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในเว็บ pkspin.com เป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือเติม500บาทขึ้นไปรับฟรีๆ500เลยก็คือรับคูณ2นั่นเองนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับโปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดนะครับถ้ากดลิงก์ใต้คลิปเข้ามาแล้วกดสมัครสมาชิกตามพี่ได้เลยนะครับนี่ตามมาพี่เลยนะครับจากนั้นก็ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยง่ายๆนะครับผมโอเคครับพอล็อกอิน Facebook เสร็จให้กดกลับมาหน้าแรกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างนะครับแล้วก็กดที่เติมเครดิตตรงนี้เลยนะครับผมให้เราโอน wallet ไปที่เบอร์ 0648985233นั่นเองนะครับแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปนะครับแล้วก็จำนวนเงินที่โอนไปตามงบน้องเลยแต่พี่แนะนำคือเติม500บาทขึ้นไปเราจะได้ฟรี500เลยนะครับ พอโอนเสร็จใส่เบอร์เสร็จก็กดตรวจสอบยอดได้เลยเครดิตก็จะเข้าเลยนะครับแล้วก็กดมาที่แรกเหมือนเดิมนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่พาไปสุ่ม ID ท่าปักธงเขาบอกว่าไม่มีเกลือ 100% นะครับเราไปดูกันเลยนะครับผมเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมก็มีให้วัดกัน2อย่างเลยมีเครดิตแล้วก็ ID ท่าปักธงเองไปเริ่มสุ่มมาเลยนะครับผมครั้งละ20เครดิตเท่านั้นนะครับมา ดูเลยนะครับว่าจะออกหรือเปล่าครั้งแรกนะครับผม เกลือไปครับผมเรียบร้อย โอ้โหขาดทุน15เครดิตเลยเหรอโอ้โหแพงจัด โอเคมาครั้งที่2เรียบร้อยครับผมเกลือเฮ้ย ขาดทุน15เครดิต2รอบเลยเหรอ เฮ้ยเกินไป เฮ้ย เหมือนมันจะได้แต่มันไม่ได้ว่ะ นิดเดียวโอ้โหขาดทุนไป10เครดิตมาไปต่อครับ ต้องเอาให้ได้ครับจังหวะเนี้ยต้องมาแล้วแหละเฮ้ยเบรกเฮ้ยได้สักทีนะครับเรียบร้อยครับผมยินดีด้วยคุณได้รับไอดีท่าปักธงนะครับจากนั้นกดโอเคไปได้เลยนะครับแล้วก็กดมาที่หน้าแรกนะครับผมจากนั้นให้เราเลื่อนมาข้างล่างครับผมนี่ตรงนี้นะครับกดไปที่ติดต่อตรงนี้เลยมันจะเด้งไปหน้าแฟนเพจเขานะครับเราก็ทักไปบอกเขาเลยว่าเราสุ่มได้ดีท่าปักธงนั่นเองเขาจะส่งให้ภายใน5นาทีเลยเป็นไอดีเซิร์ฟไทย 100% เลยนะครับรีบๆเลยนะครับโปรโมชั่นรับ500บาทฟรีๆเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับมาทีนี้เดี๋ยวพี่พาไปดูในส่วนกิจกรรมนี้กันเลยนะครับสำหรับกิจกรรมโมโคร่าง2อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยนี่นะครับขึ้นแบนเนอร์หลักนะครับ พาดหัว กิจกรรมใหญ่ๆเลยนะครับคือกิจกรรมฟรีโมโคแฮกเกอร์นั่นเองนะครับนี่นะครับก็คือวันเปิดกิจกรรมใหญ่ก็คือวันที่18 กันยายนนั่นเองนะครับก็คือจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 6 กันยายนเลยนะครับก็จะมีล็อกอิน 5 วันลั่นกระโดดร่มนั่นเองนะครับก็คือล็อกอินครบ 5 วันรับไปเลยนะครับนี่ตามนี้นี่เห็นไหมก็จะมีตั๋วนะครับผมแล้วก็จะมีร่มชูชีพนั่นเองนะครับนี่โคตรแจ่มนะครับในส่วนต่อไปก็คือวันที่ 10 กันยายนนะครับผมภารกิจโมโคโชว์ skill นั่นเองนะครับเหมือนแบบ น่าจะเล่นให้ครบหรือเปล่าหรือว่ายิงให้ครบนะครับก็จะรับไม้เบสบอลลายโมโคร่าง2ไปเลยนะครับแล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับวันที่ 10 เหมือนกันนะครับก็จะเป็นกิจกรรมพิเศษฐานลับโมโคนั่นเองก็จะมีของรางวัลไม่ว่าจะเป็นกระเป๋านะครับเป็น skin รถนะครับเป็น skin คู่หูนะครับมีตาโมโคร่าง2นะครับมี airboard แล้วก็มีชุดนี้เป็นชุดผู้หญิงพี่รีวิวไปตั้งแต่วัน2วันที่แล้วแล้วก็กดย้อนไปดูในช่องได้เลยนะครับเป็นชุดผู้หญิงคู่เป็นชุดผู้หญิงแฮกเกอร์นั่นเองนะโคตรเท่นะครับแล้วก็ในวันที่ 18 นะครับรับของฟรีถาวรก็จะเป็นในส่วนตัวละครนะครับนี่ตัวละครฟรีๆนะครับถาวรเลยนะครับสำหรับตัวละครโมโคร่าง2นั่นเองนะครับล็อกอินรับฟรี item นั่นเองนะครับแล้วก็จะมี นะครับเล่น5นะครับขัวกระทะโมโคเหมือนเล่น5แมตช์นะครับผมเล่นโหมดไหนก็ได้นะครับผมเนาะก็คือรับกระทะตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนวันที่ 20 นะครับไอเทมเด็ด 7 วัน 7 ชิ้นนั่นเองนะครับเหมือนกิจกรรมอันนี้เลยนะครับเนี่ยสวยเด็ด 7 ชุดนั่นเองก็จะเป็นเหมือนแบบว่าให้เก็บโทเค็นนะครับมาแลกชุดนั่นเองนะครับมาแลกของรางวัลตามนี้เลยนะครับมีทั้งชุดตัวนี้นี่นะครับชุดแดงตัวนี้แล้วก็มี skin นกด้วยนะครับส่วนที่เด็ดของเราอยู่วันที่ 25 ครับผมนี่นะครับเล่น 10 ตาล่าท่าทางนั่นเองก็จะเป็นท่าทางถาวรเลยเป็นท่าทางเต้นนั่นเองเดี๋ยวพี่มารีวิวให้คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คือมาบอกว่า GM ยืนยันมาเป็นที่เรียบร้อยก็คือในแบนเนอร์ทั้งหมดเนี่ยก็คือฟรีหมดทุกอย่างเลยนะครับบอกเลยว่าฟรีหมดทุกอย่างโคตรคุ้มโคตรเด็ดโคตรแหล่เลยนะครับสำหรับกิจกรรมโมโคร่าง2นั่นเองนะครับเป็นโมโคปลุกพลังนั่นเองสำหรับชื่อเต็มกิจกรรมนั่นเองนะครับบอกเลยว่าของฟรียับยับนะครับท่าทางได้รับฟรีแน่นอนนะครับ 100% เลยแล้วก็ในส่วนภารกิจ 7 วันนะครับสวยเด็ด 7 ชุดใครที่ยังไม่มาแลกชุดเนี่ยรีบๆเลยนะครับก็มีหลากหลายชุดให้แลกเลยนะครับเดี๋ยวพี่ลองเปิดไปก่อนปั๊บโอ้โหได้ถาวรเฉยจะชุดอะไรนะครับส่วนชุดก็มีเปิดเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมนี่ชุดคนป่าชุดอมวยอันนี้หรือเปล่าวะ ไม่ใช่อันนี้น่าจะอันนี้แหละ นี่ชุดอมวยนะครับผมก็ประมาณนี้แหละนะครับใครที่อยากได้ก็มาลองสุ่มกันดูนะครับสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่เลยนะครับผมเนาะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมที่ GM ยืนยันมาแล้วรับฟรีๆยกเซิร์ฟถาวรกันแน่นอน 100% เลยนะครับใครไม่อยากพลาดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง brees Channel กันด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีรีวิวแบบนี้บ่อยๆนะครับสำหรับของฟรีของแจกของถาวรบอกเลยต้องช่อง brees Channel เท่านั้นนะครับโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายแล้วแหละครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ